ทุกของใจในลองหัวใจบอกหน่อยเถอะพี่ถอดเสื้อให้ด้วย มาเช เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า หน้าผากนกหนู บอกว่าพาคุณคุณคุณรู้ดี ไปค่ะรักน้อง อย่าทิ้งน้องนะ เชฟปั๊บปั๊บน่ารักไหมพี่ เชฟและเดินนะ น่าดูน่าสิน่าดูน่าอีจีบอ เชฟ ไม่ลึกไม่ลึกนักเรานักรอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละพี่ ชี้เป้าชี้บอ แบบว่าเล่นด้วยเต้นด้วย เล่นด้วย อยากจะเต้นอย่างเดียวเลยคนเนี้ย พี่แน่ มือพินยิ้มหวานประจำวงของเรา มากรักน้องพี่ อย่าทิ้งน้องนะ เชฟ น่ารักไหมพี่ เชฟและเดิน น่าดูน่าสิน่าดูน่าอีจีบอ เชฟ ไม่ลักไม่ลักนักเรานักรอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณไหวไหมคะน้องเพียงรีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ เชฟ เชฟบัง ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฮะ ยังไม่ไป
เดี๋ยว
นี่โอ้โหเรายังไม่ไปจริงหรอกจะบ้าเลยศิลปินบ้าบออะไรมาสองเพลงก็จะกลับบ้านซะแล้ว
ฮะ ครับผม
พี่เขานั่งรอกันตั้งนานเนี่ยวันนี้เป็นไงคะรอนานไหมคะ นานเลยใช่ไหม
เดี๋ยวพี่กี้พอหนูบอกว่าลาไปก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
คุณพี่ตอนนั้นไปเลยค่ะ
อ้าว เป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงเนี่ย
เออ เขาเรียกว่าเราจะเช็คสติกันก่อน
เช็คสติก่อนสิวันนี้โชว์เราชั่วโมงกว่าเนี่ยเราต้องดูว่าโอเคพี่ๆด้านหน้าเนี่ยเขาพร้อมที่จะรับฟังโชว์ของเราไหมเออยังไหวไหม
ครับ ยังไหวอยู่หรือเปล่า อ่า
เป็นยังไงคะด้านหน้าหมดไปกี่ tower แล้วเนาะ มารอตั้งนานแล้วใช่ไหมด้านนี้กี่
ครับ
tower แล้วคะ สาม tower tower เดียวนั่งอยู่แปดเก้าคนเลยนะ อ๋อแต่เหล้าหมดไปขวดนึงด้วยค่ะเขาว่าอย่างนั้น
นี่คุณพี่หนึ่ง tower
ใช่จ้ะ
คุณพี่โต๊ะหลังเมื่อกี้ยกห้า tower
เหรอ
สั่งมาเทาหนึ่งอีกสี่เทาที่เหลือทำแตก
อ๋
เลยไม่ได้กินเด็กเสิร์ฟสะดุด
อ มันก็เลยเยอะนิดนึงเออ
ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับวันนี้
ว่ายังไงคะ
ที่ร้านนี้เขาห้ามมีกฎห้ามเต้นหรือเปล่า
ที่ร้านโอ้คุณพี่คะวันนี้ที่ร้านเต้นได้ไหมคะพี่จ๋า
เต้นได้ไหมฮะ
เต้นได้อยู่นะ
ที่ถามไม่ใช่อะไร
ยังไงคะ
เพราะว่าเมื่อกี้ขึ้นมาดูคุณพี่ทางด้านซ้ายมือดูจากลักษณะปกติอยู่บ้านนอนแล้วไหม
เอ้า
นี่ปกติ
พี่จะไปรู้อย่างนั้นได้ยังไงเรา
ปกติตื่นตีห้าตื่นตื่นมาใส่บาตรเจ็ดเจ็ดโมงสตาร์ทรถไปทำงานเลย
เหรอ เหรอ คุณพี่รู้ได้ไงเนี่ยรู้ได้ไงเนี่ย
อ้าวผมก็ตื่นตีห้าเหมือนกัน
รู้ทีมเดียวกัน
ทุกวันนี้พระบางทียังไม่รอเลยตื่นสายบางที
เออนะคะ
ครับ ฮะ
เอาเป็นว่าวันนี้อยู่กับพวกเรากันแล้วกันเนาะมีนตราธิราและใหญ่ใหญ่เรื่องแรกนะคะ ได้ยินเสียงชัดเจนดีนะคุณพี่ด้านหน้า